สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องลือชัยฟาร์มครับคลิปนี้เขาก็สิพามาเบิ่งสุดยอดพ่อพันธุ์อีกโตครับ อ่าซึ่งคือเจ้า superx ครับ อ่า เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องลือชัยฟาร์มด้วยครับอ่าเราก็สิไปเบิ่งลักษณะ ต่างๆครับที่ส่งไปถึงลูกครับอ่าไปเบิ่งกันได้เลยครับ สำหรับเจ้า superx นี่ครับก็มาเบิ่งที่สายพ่อกับแม่ก่อนนะครับส่วนสายพ่อครับก็สิเป็น มิสเตอร์ สาม เอ็กซ์ เอช เค โอโลโลโจ แปดร้อยครับ ส่วนปู่ครับก็สิเป็น เอช เค Magnetic สามสามหกครับ ส่วนย่าครับก็สิเป็น Missus สาม เอ็กซ์ Race Dynasty ห้าทับหนึ่งครับ ส่วนสายแม่ครับก็สิเป็น ดี บี Southern Style หนึ่งทับศูนย์สามเก้าครับ ส่วนตาครับก็จะเป็น ดี บี Southern Style ห้าสองหนึ่งทับแปดครับ ส่วนยายครับก็จะเป็น Missus Lady H Sarita หกสามหนึ่งครับก็สิประมาณนี้ครับสายของ superx ครับ อ่า อาจจะมีลูก บางตัวนะครับ เพราะว่า สิหาได้ประมาณนี้ครับ มาเบิ่งที่อายุเขานะครับ ก็สิอยู่ที่ประมาณเจ็ดปีครับ น้ำหนักก็ น่าสิบ่ต่ำกว่าตันสองนะครับเพราะว่า อ่ามันก็บ่แน่นอนครับน้ำหนักงัวนี่ครับ ส่วนสังกัดครับก็จะเป็นโชควาสนาฟาร์มครับ อำเภอ นาหว้าจังหวัดนครพนมครับ ส่วนราคาน้ำเชื้อนะครับก็สิ ชุดละ หกพัน บาทครับ ก็สิได้สิบหลอดแถมสองหลอดครับ หรือ ถ้าซื้อเป็นหลอดก็สิหลอดละแปดร้อยบาทครับ น้ำเชื้อรวมเพศนะครับ ที่นี่ก็มาเบิ่งที่ลักษณะที่ที่ส่งไว้ถึงลูกนะครับของ superx ครับเราก็เฮ็ดมาให้ สี่ตัวอักษรให้เบิ่งครับ อ่าอันดับแรกก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างใหญ่เลยครับ โครงสร้างใหญ่ยาวลึกดีครับ แล้วก็มีบั้นท้ายที่ใหญ่ ดีครับ แล้วก็เนื้อหนังนี่ครับ กล้ามเนื้อถือว่าหลายมากครับ สำหรับ superx นี่ครับที่ ให้ลูกกล้ามเนื้อดีครับ แล้วก็เรื่องของแข้งขาครับคอขาครับใหญ่ครับทั้งขาหน้าขาหลังครับ อ่า ผนังย่อนยานดีประมาณหนึ่งครับ แล้วก็ เรื่องของสีกับสีให้ลูกก็ถือว่าสีแดงประมาณหนึ่งนะครับ บ่ถึงกับจี๊ดจ๊าดมากเท่าใดครับ แล้วก็ตะหนอกครับใหญ่ประมาณหนึ่งครับ ครับลักษณะที่ส่งไปถึงลูกนะครับ เด่นๆก็คือพวกบั้นท้าย แล้วก็แข้งขาครับแล้วก็โครงสร้างเนื้อหนัง กล้ามเนื้อนี่ครับ ที่ หลักๆครับที่ส่งไปถึงลูกครับ แล้วก็มาเบิ่งที่ผลงานนะครับ ผลงานเขาก็สิเว้าถึงโดยรวมไปเลยครับ ผลงานก็ถือว่าให้ลูกโครงสร้างดีมากครับ เนื้อหนัง เบิ่งตามภาพได้ครับ แล้วก็ท้ายใหญ่ครับ แล้วก็กล้ามเนื้อ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อนี่ให้ลูกถือว่ามีกล้ามเนื้อขึ้นมาหลายเลยครับ แข้งขานี่ก็ใหญ่ครับ ผนังย่อนยานดีครับแล้วก็สี ดีประมาณนึงครับ ขึ้นอยู่ที่แม่พันธุ์พร้อมครับแต่ละตัวนี่ครับ ลูกตัวดังๆนะครับก็จะเป็นอย่างเช่นพวกซูเปอร์แมนครับ หรือว่าล่าสุดที่ งานประกวด ก็ได้แชมป์ครับตัวที่ เขาเอาลูกมาให้เบิ่งนะครับ ถือว่า ส่งลูกดีแบบ ระดับประกวดได้สบายเลยนะครับสำหรับ superx นี่ครับ เราก็ต้องขึ้นอยู่ที่แม่พันธุ์ครับว่าเรา สิเอาไปปรับหม้องใดครับ ถ้าแม่พันธุ์เราสีแดงเข้มนะครับใส่ superx สีออกมาแดงพอดีอยู่ครับ ถ้าผู้ใดอยากได้เรื่องสีครับ หรือยังขาด เรื่องโครงสร้างเรื่องกล้ามเนื้อนี่ครับถือว่าตอบโจทย์อยู่ครับ นี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเฮ็ดสุดยอดพ่อพันธุ์ครับลักษณะที่ส่งไว้หาลูกครับแล้วก็ผลงานเขาครับ เอาไว้เฮ็ด จาก ความคิดส่วนตัวเขานะครับ ต้องขออนุญาตเจ้าของวัวเจ้าของภาพเจ้าของวิดีโอครับเอามาเฮ็ดให้เบิ่ง พอได้เห็นครับว่า superx เป็นยังไงครับ พี่น้อง มักก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ครับช่องลือชัยฟาร์มด้วยครับหรือใครมีลูก superx จังซี่ครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ ว่างามหรือใหญ่จังไดครับ นี่เป็นหยังคือจัดให้เป็นสุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับถือว่าสุดยอดเลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ